อยากให้ลูกลำเพราะว่าปู่เป็นคนหนุนให้ลูกลำลูกสิลำให้ปู่ฟังเด้อจ้า
ก็บ่ว่าน้ำอยากจะมา ให้คนทั่วไปเข้าใจ จะมาพูด อยู่ลองมาหลอก จน โอ้ฉันเนี่ย
ดังดังอยู่ครับเสียงดังไง
ไม่มีโบ โบไหนก็พูด
บัดนี้ จักพรรณนาเรื่องนางมาสีแสนโศ
ดีเลย
กนางวิโยกจากบ้านตามแก้วมิ่งขว ท่านแม่นทุกคำเศร้า ได้จะแจ้งจังหัน ด้วยหัวก้อยหัวมันโมพดาผลไม้ ส่วนที่สองก็เหลือไว้ถ้าจังเพนพระเจ้าพี่ เหลือจากนี้จังใด มาสีไทยจังค่อยกิน ส่วนว่าลูกน้อยน้อย สองอ่อนผู้ยังเยาว์มาสีเอาอาหารอันส่วนเกินเหลือไว้ ให้สองลาสองไทยผู้เยาว์ไว้ ได้ส่วนแบ่ง
แม่นบ่หลายเอ้ย
มาสีแกงให้หัวสองน้อยยาสู่รัง
ยังฟรีบ่เนี่ย
เดี๋ยวนี้เฮาอยู่อย่างในป่าพนาดอน ในสิงขอนวันนาป่าดงของไม้ จากทั้งปวงบ่เหลือค่าเงินสตางค์บ่ค้างไทย
แม่นบ่อีแม่แม่นบ่
ยาติโกอยู่ป่าใหม่ คันเดี๋ยวนี้ก็บ่มี บ่คือตั้งแต่กี้เฮาได้อยู่ในเมืองหลวง คนทั้งปวงอาศัยเฮาทั้งยกย่อบ่ปัน บ่ว่าวันหรือมือก็มีคนได้เยินยอ
อ่าตัดตรงกับวิญญาณขึ้นสวรรค์เนาะ
บ่ว่าคืนและมือมีคน
เอาบอกเลยมาให้เรียกทุกคนเลยเด้ออยู่นี่ที่ได้ไปที่ทุกคนได้อยู่นี่เด้อ
ว่าแง่แห น
เก้าเก้า
ตอนนี้ทุกข์ยากแค่ ดนตรีแม่นเสียงกา
ทะเบียนแล้วเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
ท่านมโหรีมี
ประมูลเจ็ดเจ็ด น้ำเก้าเก้า
มันได้เห็นวันรับประตูเต็มสีเราโลด
พูดแล้ว
แม่นิกามันห่วง เสียงยุงท้องตัวผู้ขันถึงผู้ อยู่วัน วัน
ว่ากันอีแม่ว่ากันอีแม่เอ้ย
กาว่าวอนผัดแห้งห่วง ทั้งตอนเช้าทุกวัน ขอให้แกงดนตรีแห่งพนาดอน
เอาบอกเลยมาฟังเอาเด้อรับให้แล้ว มันต้องจ้างหลาย
ในสิงขอนวันนา ป่าดง ปัญหาฟังสอนโอ รักษาตัวไว้เด้อล่ะทั้งสองลาอย่าไป เที่ยว
โอ้ยคิดก่อน
บางทีงูและเหี่ยวทั้งเสือเขียวที่คุบเอา ขอให้สองแก้มเจ้าอยู่ต้องพอผาลือสียามแม่หนีไปไกลอย่าสิมีดอกไผ่ตอง กันหาเอ้ยลูกอย่าเอินห้อง ชาลีเอ้ย
กันหาชาลี พระเวสสันดร้พระเวสสันดร
โอ ย กันหาชาลีเอ้ยครับเอา
ลูกอย่าแอว
มาเด้อ
ตะตะตายไปเนี่ย
ครับครับ
ยามแม่ไก่จากแล้ว
ช้าง ช้างมอง
ตะเวนคอย
มั่งมีสีสุดเออช้างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ สิมา
ไอ้ไอ้โน ไอ้ไอ้
ครับ
นอลูกเอ้
ถ่ายมาแล้วหน่อย
ย
ช้างมั่งมีสีสุด
อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอ่ะอีกก้อนหนึ่งอ่ะ
กวางแล้วจองก่อน
ก้อนละร้อย
โอ้ ช้างไม่มีสีสุด